โอ้โหไม่มองนี้ผมแค่บอกไม่ผิด
อ่ะเอานะครับวันนี้ชินโจก็มาซ้อมต่อ หลังจากที่ไปแข่งมาแล้วนะ วันนี้ก็มาซ้อมที่บาร์คูแม็กต่อ โดยครูป๊อกเป็นผู้ train ให้คนนี้แข็งแรง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แข็งแรงที่สุด
ครับผม ไปลุย ปกติเราจับดึงอย่างนี้คราวนี้เราจะ ดึงข้อแบบจับกว้างนะครับเพื่อเสริมสร้างช่วงปีกตรงนี้ปีกกับหลังเวลารถมันสะบัดเลยเงี้ยเราจะมีแรงในการประคองรถได้ครับ ลุยเลยคราวนี้จับกว้างนะเราจะจับนี้ใช่ไหมโอเคลองดู
ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมตรงนี้พอดีนะ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
จับให้กว้างสุดแขนอ่ะ
ไม่ต้องสุดแขนก็ได้ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ก็ได้โอเค
กี่ที เอาสัก3 ที
ไป
สวย
โอเคไหมลงให้สุดครับลงให้สุด
ลงมาสุด
ลงก่อนโอเค
นั่นแหละ
ประมาณนี้
เพราะว่ามันจะเป็นการทำให้ปีกใหญ่ขึ้นนะยิ่งกว้างมันก็จะทำให้ปีกใหญ่แต่ถ้าเราจะจับแบบ
ได้ไหม ใช่ใช่
สุดๆเลย จะทำให้ปีกเราใหญ่
ใช่ ยิ่งจับกว้างยิ่งดีครับเวลาแรงรถแรงสะบัดแรงอะไรเงี้ยมันช่วยได้
มันจะ
มันช่วยในการ มันมีปีก <laughs> มันมีปีกในการเสริมช่วยครับ
ไปต่อ
ยิ่งจับกว้างยิ่งดีครับกว้างอีกได้ลองดู กว้างเลย งอขาคราวนี้พับขาหลังไว้
มา ครับมา
พับเลยครับขา
เดี๋ยวคุณ safety ให้ พับไปนี่มา
อะไรครับ
ปึ๊บ สวย
ลงให้สุดปึ๊บ โอเค
เยี่ยม
ดี
ไปปุ๊บมันจะรู้สึกโดนตรงนี้ไหมโดนปีกไหมแล้วมันบีบ
มันจะเจ็บช่วงสะบักหลังนิดนึงครับช่วงนี้
มันใช่ใช่ใช่
ประมาณ
ยังว่าการดึงขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการบีบตัวเข้าหา
มันจะได้ช่วงนี้ครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตรงไหน
หันมา
นี่เหรอ
เห็นไหมครับช่วงนี้ตรงนี้ พอเราแข็งปุ๊บเราจะ ทำอะไรได้หมดเลย
มาต่อ3 ที 1 2ค้างไว้
ค้างไม่ได้นี่
นะ เจ็บ
แต่ว่าไม่เคยทำนะเพิ่งทำนะ
ไม่ครับ เวลาเราเปลี่ยนท่าเงี้ยกล้ามเนื้อมันจะพัฒนาขึ้น
เออ
เวลาเราทำท่าเดิมๆเงี้ยกล้ามเนื้อมันยังมันชินนะครับมันก็จะไม่พัฒนา ต้องเปลี่ยนท่าบ้าง ต่ออะไรดี
ดึงมือข้างเดียว
ตอนนี้ดึงข้อข้างเดียว
ไป
ตรงนี้ก็ได้เนาะ ดึงนี้นะครับ ปกติเราดึงสองข้างเนาะแต่อันนี้เราจับไป เราใช้อันนี้ท่านี้ในการเราดึงพร้อมกันเลย แต่อันนี้มันจะอาจจะเบาไปเราเอาให้มันหนักขึ้นหน่อย ต้องอีกรอบหนึ่งไหม
สี่รอบเอาสองเส้นมันก็ถึงก็ได้
เอาสองเส้นก็ได้
น่าจะได้แค่ข้างขวาข้างซ้ายทำไม่ได้
ต้องฝึกให้ได้สองข้างครับต้องฝึก
ต้องฝึกสองข้าง
เขา
สองข้าง
มันเจ็บแขนข้างซ้าย
เอา
มาลองดู
หักมาไม่เป็นไรมั้ง
อ๋อหักมา
เป็นไรนะ
หักมา
หัก
อ๋อโอเคอันนี้น่าจะแรงได้ละ กำให้แน่นเลยกำสูงครับกำเหมือนกำใกล้ๆบ่าเลยกำ โอเคอีกข้างนึงก็กระโดดไปขวาได้เลย
ไป
โอเคดึง
สวยอ่ะ
โอเค
อ๋อ
ไปสามที
อีกทีนึง
สวย อีก โอเ
เยี่ยม
เออ
ค
ต่อไปเราก็จะจับแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
ต่อไปก็ไม่ต้องจับยางเราจะจับตัวนี้แทน
อ๋อ
แล้วต่อไปก็ไม่ต้องจับ
ใช่ต่อไปก็คือเรา เดี๋ยวทำให้ดูก็ได้ จับข้อเนาะ ขึ้นอย่างนี้ก่อนก็ได้ครับ ขึ้นอย่างนี้ก่อนอันนี้เราก็จับข้อ ก็ดึงขึ้น ประมาณนี้
จะดึงขึ้น แล้วตอนนี้ใช้ยางนี่ก่อน
ตอนนี้จะต้องใช้ยางอันนี้ step ต่อไป
อันนี้ step แรกอ่ะ
ต้องพอครั้งที่สามดึงค้างก่อน
มาซ้ายลองซ้ายไหม
เก่งค้างไว้
ใส่ลองดูลอง
ซ้ายไปขวา
ได้แล้ว
ลองดู หักข้างไหนครับ
หักข้างซ้าย
ตรงนี้ตรงกล้าม
อ๋อไม่เป็นไรโอ้ยไกลไกลหัวใจ
เอากระโดดกระโดดดูนิดนึง
ไกลหัวใจ
กลัว
ไม่ไหวก็ลงเอ๊บ
โอเค สบาย
ได้อยู่ได้อยู่
ต้องกินนมเพิ่มแคลเซียม
โอเค ถีบเข่าถีบอะไรได้ก่อนไม่เป็นไรช่วงแรกเยี่ยม
เยี่ยม ต้องพยายามฝึกให้ซ้ายขวาเท่าๆกันคือใช้
ใช่ให้มันเท่ากัน
กล้ามเนื้อให้มันพอๆกัน ไม่งั้นเวลาเรามัน จะเสียหลัก
เพราะคุมรถบางทีน้ำหนักรถมันเยอะเนาะ เราจะมีแบบแรง ไม่สบาย
มันช่วยได้เลยในการคุมรถนะ
ได้ครับเวลารถมัน
ใช่
ใช่
ฉีบหรือว่ารถสมมติเราเสียหลักนิดนึงอย่างเงี้ย
รถมัน เสียหลัก เสียหลัก
คราวนี้มือเราแข็งเลยแทบจะเป็นกันสะบัดให้เลย
ใช่ไหม เพราะมันเวลามันเสียหลักมันจะตีนะ
ใช่เราคุมอยู่เนี่ยมันอยู่เลย
มาเดี๋ยวจะอีกท่าหนึ่งแบบนี้
ต่อ หนักไปไหม
พี่ต่อ
หนักไปไหม
เขาชอบให้พี่ฝึกแบบนี้
หนักเหรอ
วันนี้
ตรงนี้ได้ไหม
โอเคตรงนี้ก็ได้
มันทำยัง
แบบดึงก่อน ดึงก่อนแล้วก็เอามือแตะข้างบนแล้วก็ลงมาเหมือนเดิมลองไหม แตะมา
โอเค
อ๋อ
นั่นแหละ เอ๊บ
โอเค
เยี่ยม
ต้องใช้มือนี้เกร็งหน่อยเออ
ใช่
นั่นแหละ
แล้วก็มาสลับข้าง
ไปที่ฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกัน
ฝั่งนี้มันจะสูง
อ๋อโอเคโอเค
ได้ คือส่วนรวมมันต่อก็ฝึกอย่างนี้แหละ มันได้แรง
มันจะแข็ง
มันจะได้แข็ง
มันจะได้มัน แรงข้อข้างเดียวมันจะมีแรง
ใช่ สวย
โอ้
ไม่ธรรมดา
เจ็บ
ใช้แรงดึงอย่างเดียววันนี้
หรืออย่างเงี้ยก็ได้
อ๋ออันนั้นหนัก
หนักเกินอันนี้หนักเกิน
อันนั้นมันหนักเกิ น อันนั้นมันหนักเกิน
อ๋อ ลองดูไหม
ไม่ไหว
อ๋อไม่ได้นะ
หนักหนักครับหนักหนัก ถ้าไม่ได้ฝึกยาก
แล้วก็ดึงแบบนี้ก็ช่วยได้เยอะ จับให้ชิดกันแล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้ กระชาก
ชินอัพ
พยายามกระชากให้ถึงไหล่
ไม่ติดไหล นี่จะหนักหน่อย
ใช่มันก็จะเป็นการบีบมือไงมันทำให้ปีกใหญ่ขึ้น เอาลอง ชิดกันเลยเอามือชิดกันเลย แล้วก็พยายามไม่ให้มันแกว่ง ไปกระชากให้ไหล่ลงนั่นแหละนั่นแหละเยี่ยม
โอเค
อีกทีนึง
ไปจริง
ใช้ขาเท่ากัน หนักตัวเนี้ยหนัก
อันนี้เสริมปีกข้างโดยเฉพาะเลยนะ
ใช่ครับ
แต่ขึ้นแล้วนะเริ่มขึ้นแล้วนะกู
เนี่ยเห็นไหมเริ่มมาแล้ว เนี่ยมีนิดนึงละ
แต่ว่านมต้องอ่านนมแคลเซียมช่วยกระดูก นมเลิกกินไม่ได้หรอก ชัวร์ลองดู
ได้ไหมครับ
นะ
ลองดูลูกอ่ะ ไป ลองดูลูกอ่ะ ค่อยๆเกร็งมือนั้นไว้แล้วก็
จับนี้แน่น
ไม่เอาแบบนี้แหละเ
เอาขายันไว้
อาส้นอ่ะส้นอ่ะ
ส้นเท้ายันไว้
แล้วก็ปล่อยทีละข้าง
เก่งตัวขึ้นหน่อย โอเค
นั่นแหละเยี่ยม นี่มันใช้แรง เกร็ง
ได้ตรงนี้เหมือนกันได้ปีกตรงนี้เหมือนกัน
แกนกลาง
เหมือนกันอันนี้กันแรงสะบัดเหมือนกัน ท่านี้ฝึกเอาไว้แบบกันแรงสะบัดอย่างเดียวเลย ปีกจะได้แข็ง
รู้เรื่องเลยนะ
พ่อเจ็บแทนเลย
ไม่ใช่ตากล้องทำไม่ได้อะ ตากล้องทำตากล้องเห็นแล้วงงไง แล้วมันจะมีผลต่อการพัฒนาการเรื่องความสูงไหมครู
ถ้าดึงบ่อยๆนะสูง ดึงข้อ
ใช่ไหม
ช่วยตรงแค่ดึงข้อ
ดึงข้อขึ้นครับ
ดึงข้อมันธรรมชาติอยู่แล้วความสูงได้จากธรรมชาติ
ต้องดึงแล้วก็ทิ้งไว้นานๆนะ
10 วิ
ห้อยทิ้งไว้ค้างไว้
อย่างเงี้ยนะได้นะสูง โจกล้าไหม
นี่ยากครับอันนี้ยาก
ยาก
คุมมันจะคุม ความแกว่ง กล้ามเนื้อด้วย ยากยาก
โจลองดูลองดู
อาโจลองไหม
ลองดูเอาเนี้ยเนี่ยเราเนี้ยลองดูเผื่อได้เกร็งแขนไว้เยอะ
ลองได้ไม่เป็นไรได้ก็ไม่เสียหาย
จับสองข้างก่อนนะ
ลองข้างก่อนแล้วก็ยกตัวมาเป็น L
ตอนนี้ท่านี้เอามือจับใกล้ๆกันได้ใช่ใช่เพราะว่ามันจะต้องใช้แรง มันจะต้องอยู่ center ที่สุดโอเค
ไป ยกขึ้นมา
เก่งได้ไหม
ปล่อยข้างนึง
โอ้โห
ไม่ได้หนัก
ไม่อยู่เลย
โอ้ย ตกใจแทน
หนัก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 
ยากยากยาก
หนักยากนะ ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย
ทำดูเหมือนง่ายแต่มันยาก
ไม่มันต้องใช้เวลานะ
ใช่ครับต้องสะสม
สะสม
แค่เราทำขึ้นอย่างเงี้ยสองขาสองแขนยังหนักเลยครับ ถามผู้เชี่ยวชาญดูได้หนัก
เอาทำท่าอันนี้ทำท่าไงให้สูงให้ตัวแบบสูงสูงหน่อย
ดึงเลยมีดึงข้ออย่างเดียววิธีการถูก
อ่ะ เอาดึงข้อหน่อยดีกว่า
มาดึง ก็ดึงธรรมดาเราเนี่ยแต่ว่าก็พยายามให้เกร็งหน้าท้องไว้
โหน โหนเงี้ย
แล้วก็ขึ้นอย่างช้าๆนะประมาณเนี้ยให้เลยคอประมาณนี้ แล้วก็ลงให้สุดแขน อย่ากั้นแขนไว้
อ่า
เอาสัก3 ทีแบบช้า
ต้องอันนี้เดี๋ยวนั้นถึงพื้นอันนั้นถึงขา
ๆขึ้นให้ เนี่ย
ให้เลยคอ
เลย คอไปประมาณเนี้ย เหล็กจะอยู่ประมาณเนี้ยอยู่ที่ลำคอ
เอากี่ครั้งครู
เอา3พอแต่ว่าช้าๆ
ช้าๆครั้งที่3ค้างไว้ด้วยครับเช่นมาทำพร้อมกันเลยก็ได้มา เอายัง ให้เลยคอนะ หนึ่งสอง หนึ่ง
มา
ลงสุด
ไป
สอง
สองอีกทีนึง
ลองสุด
ค้างไว้
สามค้างหนึ่ง
ค้างไว้
ค้าง
สอง
2 3 4 5นี่แหละ
สาม สี่ ห้า
นี่แหละทำให้สูงยะ ตัวนี้จะทำให้ยืดนะ
ใช่ครับ
ยืดไหมครู
ยืดยืดยืด
ไอ้นี่ยืดไหม
ได้ครับ
ดึงบ่อยๆเนี่ย
เล่นบาร์ยังไงก็ขึ้น
ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้อายุเท่าไหร่นะครับ
14
โอ้โห
ยาว
น่าจะประมาณนี้
จริงป่ะ จะสูงอีกเหรอ
สูง
สูงสูง
อันนี้ 14เท่าผมแล้วเนี่ย14อะ
ใช่เหรอ
ยิ่งกินนมเยอะๆ
ตอนนี้เท่าไหร่นะไอ้สูงเท่าไหร่ครับ
165
จะเท่าผม
165
14เอง
ยังอีกเยอะ
165ตำรวจเขาเอา160ขึ้นนี่ก็ได้เป็นตำรวจได้แล้วเนี่ย
เกินครับเนี่ยยังไงก็เกิน
ไม่เป็นไม่เป็น
น่าจะมี175ขึ้นอยู่แล้ว
พ่อเป็นตำรวจแล้วไม่ได้
ดูทรง
จริงๆครับไม่ต้องเป็นแล้ว มีพ่อแล้ว
เป็นนักแข่งก็พอ
ไปดึงเอง3 ที
อ้าว ผ่านไป12นาที
ไป 1
1
2
2
ข้างบนค้างไว้5 วิ
1
1 2 3 4 5
สาม สี่ ห้า
ถ้าทุกวันอย่างนี้ก็ขึ้นนะ
ขึ้นครับ
อัดนมอะไรจะให้มันสูงเร็วๆ พวกไหน
กินนมอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
ให้กินแคลเซียมครับ
อ๋อได้อยู่แล้วครับ
แคลเซียมให้กระดูกมันให้เสริมกระดูกฟอกกระดูกที่มีปัญหาเพราะปกติอาหารเนี่ยจะมีผงชูรสเยอะ ถ้า ผงชูรสมันทำให้
กระดูกเรากระดูก
กระดูก ผุครับ เนี่ยมาแล้วนะเล่นแป๊บเดียวนะ แต่
เมื่อก่อนเนี่ยนะเล่นกันติดต่อกัน หลายอาทิตย์อ่ะ
จริงๆต้องจริงๆต้องวิ่ง 5 กิโลภายใน20 นาที เพราะว่าแรงเขาจะหมดเพราะว่าเวลาแข่งอ่ะเขาแข่ง20 นาที
มา
การพลาด
อีก3จัดไป สูตรเดิมค้างไว้5 วิ
ผ่านไป13 นาที
เอา20พอวันนี้
อยากถอดกางเกงมากเลยกางเกงไม่ตรงประกอบเลย
เกงลูกเสือมาแบบชุดลูกเสือเลย เลิกเรียนอังกฤษเสร็จก็มา
นี่แหละใจรักใจรัก ไป ฮึบ 1 2อีกทีนึง 1 2 3 4 5เยี่ยม
นิ่งๆดิลูกอย่าขยับตัว แล้วขาเนี่ย ครู ขาเนี่ยจะขาเขาจะแข็งแรงน้อย ขาเขาจะหมดแรงเร็วอ่ะ ทำไงขา
ขาก็ต้องกระโดดยาง กระโดดยางกับวิ่งเดี๋ยวจบ20 นาทีก่อน เดี๋ยวไปกระโดดยาง20 นาที
ต้องเล่นอันเนี้ย เอาดัมเบลมาแล้วก็
มันจะได้
สควอต
เดินไปเรื่อยๆนะครับ
มันจะได้ขาเพราะว่าขาเขาจะหมดแรงเร็ว
มันต้องใช้แรงขาข้างเดียวด้วยครับ
ใช่
ขาข้างเดียวมันมีผล มีท่านี้ด้วยให้เล่น
ได้ขา เอาได้ขาดิค่ะแต่ว่า มันมีคนที่บอกว่าเนี่ยเขาแค่ทำเงี้ยยืดส้นเงี้ยครู
ก็ได้ครับ
วันละ150 ครั้ง ป้องกันโรคเบาหวานเนี่ยครูทำงี้เอาโจลองทำนี้150 ครั้งทำต่อเนื่องอ่ะ ค่อยๆยืดที่สุดยืดที่สุดช้าๆไม่ต้องรีบ นับด้วย ครูต้องทำดูเอา
150 ครั้ง
ใช่ต่อเนื่องห้ามหยุด
ผมว่าไม่ถึงอ่ะ
ผมทำถึงทุกวันผมทำทุกวันเอานับด้วยนับด้วย
แป๊บเดียวพี่ แป๊บเดียว
2 3 4 5เนี่ยเขาบอกว่าป้องกันโรคหัวใจป้องกันโรคเบาหวาน
ไม่ไหว 20 ทีก็ปวดแล้วนะ
แต่ต้อง150 ครั้งทำช้าๆไม่ต้องรีบ แล้วเวลาเดินมันจะมีกำลังที่น่องมากเลยโจลองดู
มีครับ แต่แรกๆทำไม่ถึงหรอกครับมันจะปวดหน่อยถ้าคนไม่ใช่ถ้าคนไม่เคยทำ
มันจะปวดครับใช่ เอาทำไปที่ครู150 ครั้ง โจฝึกอย่าลงหมดนี่เขาห้ามลงหมด
ไม่ให้ไม่แตะพื้น
ไม่แตะพื้น ห้ามแตะพื้นส้นห้ามแตะพื้น
ไม่ไหวแล้ว
ไปนิดเดียว
เอาได้กี่ครั้งโจได้กี่ครั้ง
60
เห็นไหม ครูเอาครูนับด้วยครูอย่าโกหกตัวเอง
ยังไม่ได้นับเลยไม่ไหวแล้ว
ผมนับในใจอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวผมจะลืม
เห็นไหม150 ครั้งต่อทุกวันน่ะ
ตรงเนี้ย
ใช่ มันจะส้นมันจะมาเลยครู เอาครูเม็กทำนี่
หมดแล้ว
แต่ตากล้องให้ทำไง <laughs> เอาละ ลองดูครู
มาชินโจดึงข้อกันดีกว่าเราต่อ
มาโจเอา ได้เท่าไหร่บอกด้วยนะครับ <laughs> นี่ผมทำทุกวันเลย อันนี้ราคาคุยหน่อยนะ <laughs> ตากล้องราคาคุยนิดนึงครับ จริงๆเขาบอกช่วยได้ครับทำทุกวันครับ150โรคเบาหวานไม่เป็นครับ
มาดึงเอง
อาโจมา
3 ทีเหมือนเดิม
ผมเกือบล้มครับ
ใช่ไหม วืบเห็นไหมเห็นไหมเชื่อผมยัง
ยากยาก ยาก
<laughs> แต่ผมทำทุกวันผมทำได้ไง
ผมไม่เคยทำเลย
ใช่
ไม่ได้
ป้า
นี่ครับครูขยับซนเจอสูตรตากล้องเข้าไป <laughs> หนึ่ง
เริ่ม หนึ่ง
ไอเจมสบาย
สอง
เพื่อนผมฝรั่งอะสบาย
สาม
เขาเล่นแต่ขา
ห้า
เขาวิ่งอย่างเดียว
สี่
สี่
ห้าเยี่ยม
ห้า แก้ว ผ่านไป16 นาที โจเอาซนต่อเอาซนต่อ โชว์ซนต่อแล้วลูกเร็ว ซนเหมือนพี่เขาพี่เขายังไม่เลิกเลยเร็ว เอาลูกเอาได้เท่าไหร่เอา ค่อยๆขึ้นไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆ ไม่ต้องรีบโจดันให้ขึ้นที่สุดที่ลูกอย่างนั้นไม่มีประโยชน์ลูก อย่างนั้นไม่มีประโยชน์ ดูดิคนแข็งแรงยังไม่เลิกทำเลย ต้องทำเรื่อยๆทำอย่าหยุดอย่าหยุดนานลูกปะ ดูพี่ดูพี่เขาทำเลย อ่ะง่วงแล้ว
มา อันนี้ต่อ อีกเซตนะเดี๋ยวไปเล่นยางละ
ผ่านไป17 นาที
อีกเซตนึง จะใหญ่กว่าครูแล้ว กล้ามเนื้อ ต้องพวกนี้ต้องอัด กินอาหารเยอะๆกินข้าวเยอะๆไป
ต้อง ไปเสริมนมเนมบอกแล้วให้เสริมทุกวัน
กินข้าวเยอะๆ
นี่มาชุดลูกเสือเลยเรียนอังกฤษเพิ่งเลิก พรุ่งนี้อย่าลืมคุ้มมงนะ
มาดึง3 ที
รอบที่แล้วก็ไม่ได้ไป
ไปเรียนแล้ว
เคยเลิกตอนม.4 คุ้มมง
ไป หนึ่ง สองลงสุดๆสาม หมดละ ยางเท่าไหร่แล้วก็
โอ้โหยังไม่เลิกเหรอครับ
จะ200แล้วครับ
โอ้โห150พอครับ โอ้สุดยอดมาก เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อนนะครับ
โอ้ยดูกล้ามดิกล้ามขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
กล้ามด้านหลังพ่อ
ไม่ไหวละ